ทีมงานเปิดภาพช่องอานม้าขึ้นมาเลยค่ะพื้นที่ที่ยังลาดตระเวนร่วมกันคือในป่าก็มีพื้นที่ที่ลาดตระเวนร่วมกันแต่ช่องอานม้าเนี่ยไอ้ตรงลานตรงนี้มันเป็นที่โล่งเนาะพอขึ้นมาเจอกันอยากจะย่ำไปตรงไหนมันก็เดินได้เพราะถือว่าเอาไปลาดตระเวนร่วมนี่ไม่ได้เป็นเขตป่าอะไรสักพักเริ่มมีแบบผลักอกกันเริ่มแบบเมา
อืม เริ่มเก็บรั้วลวดหนามจำได้ไหมเริ่มถ่ายคลิปอ่ะ
เออเริ่มไป เริ่มสาวเริ่มอะไรกันตอนอ๋อตอนแรกๆที่เอาที่บอกว่าเราเอารถอะไรไปไถไปอะไรแล้วก็มีเรื่องอ่ะแล้วก็อัดคลิปไปฟ้องนายล่าสุดวันนี้ช่องอันมาอยู่ที่อุบลราชธานีจะด้วยความบังเอิญหรือไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เออ อืม
เมื่อกี้เราไปหมดแล้วใช่ไหมสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีวันนี้เจอคนสำคัญค่ะรองนัทที่เพิ่งพูดถึงเมื่อสักครู่เนี้ย
อ่าที่บุกไปเขา
รองแม่ทัพ
สัตโสบตอนปีห้าสี่
เออ รองแม่ทัพภาคสองเช้านี้อยู่ที่น้ำยืนอุบลราชธานี
อุ้ย
บังเอิญบังเอิญไปเจอที่นี่พอดีก็เลยถามว่าที่นี่มีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
เออ
ถามท่านรองเนาะท่านก็ยิ้ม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 น้องนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงอะไรทั้งที่ช่วงเช้านะโทษทีนะมีคนบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนเสียงเครื่องบินอยู่ข้างบนรองนั้นก็ยิ้มยิ้มก็ไม่ได้ตอบอะไรเราก็เลยสังเกตเห็นว่ามาทำไมที่อุบลราชธานีหรือว่าจะมาตรวจเยี่ยมกำลังพลเฉยๆอันนี้ไม่ทราบแต่วันนี้เมื่ออุบลราชธานีเป็นพื้นที่สำคัญค่ะวันนี้น้องเตอร์สมเกียรติดูมหันไปสำรวจแนวสันปันน้ำเทือกเขาพนมดงรักใกล้กับช่องบกช่องบกนี่จุดสำคัญอยากได้มานานแล้วนี่
ครับ อืม
อยากได้จนกระทั่งมีการเผาศาลาอะไรไปช่องบกสามเหลี่ยมมรกตคุณผู้ชมคะจุดที่เป็นแนวสันปันน้ำที่บอกว่าเป็นพื้นที่ที่เราเอาใช้แบ่งอาณาเขตปักปันเขตแดนกันอยู่ลึกมากอยู่แบบขับรถเข้าไปในป่าเดินเท้าเข้าไปอีกแล้วก็บอกว่าพอมองไปเนี่ยป่าไม้ตรงเนี้ยป่าไม้ฝั่งนู้นนะฝั่งไทยกับลาวเนี่ยนะอุดมสมบูรณ์มากแตกต่างจากจุดช่องบกซึ่งมีพวกบุกรุกเข้ามาแล้วแผ้วถางป่าหมดเลยพวกนี้เนี่ยมันชอบจริงๆชอบตัดไม้โอ้เดินจะเหนื่อยเลยพวกคุณ
อืม
เดินไหวไหมลองดูน้องเตอร์อธิบายด้านบนดูหน่อยค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือสปป.ลาวนะครับในแขวงจำปาสักรอยต่อประเทศไทยในช่วงของจังหวัดอุบลราชธานีจุดที่เราพาคุณผู้ชมมาตรงนี้ก็คือแนวเทือกเขาพนมดงรักเป็นจุดเริ่มต้นนะครับยาวทอดตัวลงไปจนถึงจังหวัดสุรินทร์และก็บุรีรัมย์แน่นอนว่าพื้นที่ตลอดแนวชายแดนเทือกเขาพนมดงรักจุดที่มีปัญหาก็จะเป็นรอยต่อระหว่างไทยและกัมพูชาแต่จุดนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมมาดูความแตกต่างเนื่องจากสปป.ลาวก็ยังเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างประเทศไทยและแบ่งเขตตามสันปันน้ำแต่กลับไม่พบปัญหาการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่จากการสำรวจของทีมข่าวแนวเทือกเขาสันปันน้ำพนมดงรักจุดนี้นะครับ จุดที่เราพบก็ยังมีหมุดประเทศไทยซึ่งแบ่งเขตชัดเจนนะครับว่าประเทศไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านแน่นอนจุดนี้ไม่พบปัญหาการบุกรุกพื้นที่แนวสันปันน้ำเทือกเขาพนมดงรักแต่แน่นอนว่ายาวไปตรงสามเหลี่ยมมรกตที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยครับยาวไปจนถึงสุรินทร์และก็บุรีรัมย์พบปัญหาประเทศเพื่อนบ้านบุกรุกแตกต่างจากจุดนี้เลยครับ
เนี่ย
นี่
อืม
คือตรงนี้คือสปป.ลาว คือเราก็อยู่ด้านบน
เรายืนอยู่บางฝั่งไทยของเรา
อ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้ครับคุณผู้ชมด้านบนเนี่ยบนบนเขาพนมดงรักอันนี้คือบ้านเราถูกไหมฮะและด้านล่างปกติแล้วเนี่ยเราจะนำเสนอว่าด้านล่างแบบนี้จะเป็นเขมรถูกไหมแต่อันนี้ด้านล่างเป็นสปป.ลาว
อ่า อืม
ป่าไม้เขาแตกต่างกันเลยนะคุณฝ้ายคุณดูก่อนอันดับแรกนะ
อืม
เขาไม่มีการแผ้วถางป่าเอาชุมชนอะไรเข้ามานะฮะเขาก็อนุรักษ์อุดมสมบูรณ์แล้วไม่มีปัญหาเรื่องปักปันเขตแดนเพราะมันคุยกันจบมันคุยกันรู้เรื่องไทยลาวเนี่ยพี่น้องกันแบบจริงๆเลยแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องแบบเฮ้ยเขตแดนว่าเอ้ยอันนี้ของฉันอันนี้ของเธอไม่มีฮะ ทั้งๆที่มันก็เป็นลักษณะเหมือนกันนะฮะอันนี้คือไทยลาวนะฮะคุณผู้ชมด้านบนเขาก็เป็นของเราด้านล่างก็เป็นของสปป.ลาว ก็จบไม่มีปัญหาแต่เขมรมีฮะ
คือวันนี้ขึ้นไปเห็นข้างบนปุ๊บเนี่ยโอ้โหเขียวชะส่วนฝั่งที่เพิ่งผ่านเอ่อผ่านขึ้นมาทางช่องบกเนี่ยอู้ น้ำตาลไปหมดแล้วจำได้ไหมช่องบกที่ขุดคูเหล็กอะไรตรงนั้นนะคะแล้วก็มีปัญหากันตรงนั้นตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากคือเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เอ่อตอนนี้นักข่าวสามารถเข้าไปได้แต่ยังไม่ใช่พื้นที่ของทหารพื้นที่ของกองทัพเนี่ยจะลึกเข้าไปอีกแต่ว่าห่างจากตรงนี้ไปประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรก็คือช่องบกแล้วก็สามเหลี่ยมมรกตซึ่งเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของทหารล่าสุดวันนี้พอมีข่าวว่าช่องบกเดี๋ยวก็จะมีเรื่อง
อืม เออ ครับ อืม
ช่องอานม้าเดี๋ยวก็จะมายึดเหมือนกันชาวบ้านค่ะในพื้นที่ที่โนนสูงเขาบอกว่าเมื่อคืนแทบจะไม่ได้นอนคือไม่รู้ว่า มันเป็นความแบบระแวงเองหรือว่ามันเกิดขึ้นจริงเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืน
อืม
เสียงมันเป็นเสียงปืนใหญ่ด้วยนะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าปืนใหญ่หรือว่าระเบิดแต่นอนไม่หลับค่ะอาสาทหารพรานเฉลียวบอกเมื่อเช้าตื่นแต่เช้ามืดเลยเก็บข้าวเก็บของใส่ท้ายรถจะอพยพ แล้วจนเช้าวันนี้ก็มีข่าวแว่วๆบอกได้ยินเสียงวิววิวบนฟ้าเหมือนกันก็เลยคิดว่าเอ๊ะตอนนี้น่าจะสุกงอมเต็มทีแล้วก็ค่อนข้างกังวลเพราะตรงนี้อยู่ใกล้คือทางขึ้นช่องบกเนี่ยใกล้ชุมชนมาก ในขณะเดียวกันอาสาทหารพรานเฉลียวบอกว่ารอบนี้ทหารไทยเขาก็พร้อมเต็มที่นะไม่ใช่แค่ทหารเขมรพร้อมนะไทยก็พร้อมเต็มที่เหมือนกันแต่คนที่ไม่พร้อม อาจจะเป็นหน่วยเหนือหรือเปล่า รอแค่คำสั่งค่ะ
สั่งให้เตรียมเตรียมพร้อมเพราะเมื่อคืนนี้ได้ยินว่ามันจะตีสามอ่ะ เขา ใช่ก็เลยต้องพร้อมไม่ได้หลับได้ไหลผมเนี่ยตีตีหนึ่งผม ตื่นมาไม่ใช่ตื่นหรอกต้องภาวะผวังอ่ะกังวลคือมันไม่รู้มันจะมาตอนไหนอ่ะอ๋อเนินที่มันยังยังยังยึดกันไม่ได้อ่ะใช่ครับใช่ครับเจ็ดสี่ห้าแต่เขาเรียกส่วนมากเขาเรียกไอ้โนสแลนคือเราเข้าไปไม่ถึงเลยตั้งแต่สมัยนู่นแหละนานแล้วครับแต่มันอยู่ในเขตของเราเรามันพร้อมอยู่แล้วแต่เจ้านาย หน่วยเหนือเขาพร้อมไหม ถ้าหน่วยล่างเขาพร้อมเพราะยังไงมันก็ งานนี้มาออกมาอย่างนี้มันไม่ใช่แค่จะมานอนเล่นหรอกมาเพื่อปะทะเลย
จากทุกคนก็พร้อม
ทุกคนก็พร้อมไม่พร้อมยังไงลูกเมียพ่อแม่ก็อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อทหารที่อยู่ในพื้นที่กองทัพภาคที่สองส่วนใหญ่เขาเลือกจะมาอยู่ที่นี่
ก็เป็น
เพราะเขาเป็นคนที่นี่
เขาเป็นลูกเป็นหลานของคนในพื้นที่หมดเลย
อืม
แล้ววันนี้เขาบอกเขาคุยกันลูกหลานก็เขาบอกกับครอบครัวเขาเนาะเพราะเวลามีข่าวอะไรเงี้ยฮะเขมรเตรียมเขมรเสริมกำลังเขมรขนอาวุธเขมรเอา บี เอ็ม สองหนึ่งเข้ามา
อืม
สิ่งหนึ่งคือทหารแนวหน้าเขาก็ต้องบอกครอบครัวว่าเฮ้ยเตรียมนะเก็บของนะเตรียมนะไปนะออกจากพื้นที่นะเพราะมันกำลังจะปะทะกัน เขาบอกเป็นลูกเป็นหลานหมดเลย แนวหน้าพร้อมกองทัพพร้อมหน่วยเหนือ ไม่พร้อมหน่วยเหนือใครอะคุณฝ้าย
อยู่ข้างบน ถ้าเหนืออยู่ข้างบน
หน่วยเหนืออยู่ข้างบนอยู่เชียงใหม่เหรอ
ใช่ อยู่ที่ข้างบน
หรืออยู่ที่ไหนไม่ใช่ภาคเหนือเนาะเขาบอกหน่วยเหนือไม่ได้หน่วยภาคเหนือถ้าหน่วยภาคเหนือก็เชียงใหม่เชียงราย
เออไม่ใช่ อยู่แถวแถวกรุงเทพมหานครนี่แหละอยู่ในเมืองนี่แหละ
เอ้า อยู่ในเมืองเหรอ
กลับมาแล้วไง
อ๋อกลับมาแล้วด้วย
อ่าฮะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคือใครคุณผู้ชมแต่เสริมจริงๆแล้ววันนี้ก็ยังเล่าให้ฟังอยู่ว่ามันไม่ได้แค่มีแค่จุดแค่สามที่นี้คุณผู้ชมฮะในแต่ละพื้นที่มันคาบเกี่ยวกันไปหมดเลย จุดตรงนี้คือช่องบกถูกไหมช่องบกคือจะกินแบบจุดหมุดแรกเลยที่มันแบบว่าติดติดกันเลย
อืม ค่ะ
ถ้าเขมรขยับมาได้นั่นหมายความว่าขยับจุดเริ่มต้นได้เลย
คือวันนี้นะแนวตลอดแนวที่เราเคยพูดกันนะตรงไหนเข้าได้เข้าไปก่อน
เข้าไปก่อน ขยับเข้าไปก่อน
ตึงกำลังเข้าไปก่อนอืม
จุดแรกคือศาลาตรีมุขถูกไหมฮะที่บอกว่าอยู่ตรงบริเวณช่องบกถูกไหม
ค่ะ
เข้ามาแล้วขยับเข้ามาแล้วจะขยับเข้ามาอีกแต่เราก็ตึงกำลังไว้อยู่เขมรก็เสริมเลยทีนี้ บี เอช คิว เข้ามาหมดเลย วันนี้อีกจุดหนึ่งฮะจุดนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เมื่อกี้นี้อุบลใช่ไหมช่องบกก็เติม
อืม
ช่องอันม้าก็เติมถูกไหมฮะศรีสะเกษก็เติม
อืม
ถูกไหมเขาสัตตโสมภูมะเขือ สุรินทร์ตาควายก็เติม
อืม ครบหรือยังสี่จังหวัดมีอีกจังหวัดหนึ่ง
บุรีรัมย์ฮะ
อ๋อ
บุรีรัมย์วันนี้ก็เติม แล้วจุดบุรีรัมย์น่ากลัวตรงไหนรู้ไหมคุณฝ้ายคุณผู้ชมฮะจุดที่เขาเติมเป็นจุดคาบเกี่ยวระหว่างบุรีรัมย์ต่อเนื่องสระแก้ว เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เห็นบอกว่าน้องฟ้าฮะคุณผู้ชมขึ้นไปสำรวจแล้วไปเจอฐานกัมพูชาฐานของทหารเขมร อยู่แถวแถวจังหวัดบันเตียนเมนเจยสิ่งที่เขมรทำทำยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมฮะ เอาฐานทหารไปตั้งอยู่ตรงกลางชุมชน
อืม
ห่างจากโรงเรียนที่วันนี้น้องฟ้าเห็นแล้วบอกโอ้โหพี่มันปวดใจมากเลยนะ
อีกแล้วเหรอ
โรงเรียนเนี่ยเด็กนักเรียนยังวิ่งเล่นอยู่กลางสนามเลยห่างมันนิดเดียวเนี่ยเป็นฐานทหารเขมรแล้ว แล้วฐานทหารเขมรตรงนี้มีความเคลื่อนไหวคือขุดคูเล็ตตั้งฐานปืนคอ จอเตรียมจะยิงอยู่แล้วฮะคุณผู้ชมแล้วจุดตรงนี้บันเตียนเมนเจยคุ้นๆไหม ผู้ว่าอุ้มฮะ ก็กำกับดูแลใกล้กันก็เป็นสระแก้วฮะ ลองดูน้องฟ้าไปดูฐานปฏิบัติการและเขาอ้างว่าเป็นฐานของตชดอีกแล้วฮะลองดูน้องฟ้ารายงานฮะ
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศกัมพูชานะครับโดยด้านล่างที่มองเห็นนี่คือจังหวัดบันเตียเมนเจยนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วโดยมองลงไปด้านล่างนะครับจะเห็นชุมชนของชาวกัมพูชาจะเห็นบ้านเรือนของชาวบ้านและก็จะมีโรงเรียนนะครับซึ่งหากมองแบบผิวเผินก็จะเหมือนชุมชนทั่วไปครับแต่ความสำคัญก็คือว่าจุดนี้ทหารกัมพูชาใช้เป็นฐานทหารนะครับอยู่ปะปนกับชาวบ้านนั่นหมายความว่าเจตนาของเขานะครับใช้ประชาชนเป็นโล่กำบังและจากการบินโดรนสำรวจพื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับเราพบว่ากัมพูชานั้นมีการขุดร่องคูเลตและเสริมบังเกอร์เพิ่มเติมในหลายๆจุดนะครับ ส่วนอาคารสีส้มๆนะครับหลังคาสีส้มที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้มีการคาดการณ์นะครับว่าน่าจะเป็นฐานบัญชาการของทหารกัมพูชาเนื่องจากว่ามีการเสริมบังเกอร์แบบมาตรฐานนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างแน่นหนาบริเวณตรงนี้แต่ที่น่าสังเกตคืออาคารดังกล่าวนะครับอยู่ติดกับโรงเรียนและอยู่ท่ามกลางชุมชนในแหล่งที่มีชาวบ้านพลุกพล่านนะครับ ส่วนถัดไปไกลๆนะครับทางด้านนู้นจะเป็นฐานทหารนะครับเป็นกองร้อยของทหารกัมพูชาซึ่งจุดนี้นะครับมีการรายงานว่า ทางกัมพูชามีการเสริมกำลังพลนะครับและที่สำคัญจุดนี้เป็นฐานที่ตั้งของฐานปืนคอด้วยนะครับและล่าสุดมีรายงานว่าทางกัมพูชานะครับนอกจากเสริมกำลังพลแล้วยังมีการเสริมอาวุธหนักซึ่งมีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปืนใหญ่อัตราจรนะครับโดยอาจจะมีการซุกซ่อนอยู่ในป่าพื้นที่บริเวณแถบนี้นะครับซึ่งจะต้องจับตาว่าการที่กัมพูชาเสริมยุทโธปกรณ์และกำลังพลในครั้งนี้จะมีนัยยะอะไรหรือไม่ครับ
ขอดูพื้นที่โดยละเอียดค่ะฝั่งบันเตียนเมียนเจยด้านล่างแอบซุกซ่อนอยู่ในชุมชนตั้งเป็นฐานทหารขึ้นมาชุมชนที่ว่าโรงเรียนขวามือดูนะคะบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ฐานบัญชาการไอ้หลังคาแดงๆอยู่ตรงกลางทีเนี้ยซ้ายมือเพิ่งตั้งนะนี่นะฐานตั้งปืนคอกับปืนกลเพิ่งตั้งนะ
อืม
แล้วก็ซ้ายมือมีบ้านคนโอบล้อมขนาบเอาไว้อีกเพราะฉะนั้นวันนี้ใช้คนเป็นโล่มนุษย์ โหดร้ายมากนะคะ
นั่นหมายความว่าไงฮะนั่นหมายความว่าจากภาพตรงนี้คุณผู้ชมฮะเห็นกองบัญชาการใช่ไหม เห็นฐานปืนคอใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยถ้าซูมเข้าไปเนี่ยนะมันจะเห็นเป็นถนนถ้าสมมติว่าวันดีคืนดีเขาเอารถจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง มาและยิงปุ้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 งใส่บ้านเราซึ่งเขาทำอยู่แล้วนะ
อ่ะ เอา เอามาซ่อนโดยการใช้บ้านคนเป็นบังเกอร์
เออ และใช้โรงเรียนเป็นบังเกอร์
อืม
แล้วก็ถอยเข้าโรงเรียน แล้วเราต้องทำลายล้างพวกรถจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง เพราะมันสร้างความเสียหายกับบ้านเรือนพลเรือนเรา ไปโดนโรงเรียน
อืม
ไปโดนชุมชน สิ่งที่ตามมาต่อมาคืออะไรฮะนี่ไง ไทยทำร้ายพลเรือนเป้าหมายคือโจมตีพลเรือนโรงเรียน
ซึ่ง มุกเนี้ยใช้แล้วรอบที่แล้วอยู่ในวัดคุณจำได้ไหม
แต่จำได้
แล้วกองทัพบอกว่าพอเรารู้ว่าเป้าหมายเนี่ยไอตัว บี เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยมันถูกเคลื่อนเข้าไปในพื้นที่ชุมชนไม่ยิง เราก็ไม่ยิงเพราะเราถือว่าเรามีมนุษยธรรมมากพอเรามีจริยธรรมมากพอ
ลองดูภาพเหตุการณ์จริงวันนี้ที่น้องฟ้าไปเจอสิฮะคุณผู้ชม ตอนที่กำลังรายงานอยู่อะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะจากฐานตรงนี้นะแล้วมองไปที่กล้องมันจะแพนไปตรงอาคารเรียนนะสนามหน้าอาคารเรียนอะยังเห็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยแบบวิ่งวิ่งวิ่งเล่นกันอยู่ตรงหน้าโรงเรียนอยู่เลยอะ
เนาะ
นั่นหมายความว่าตรงเนี้ยยังมีชาวบ้านยังมีชุมชนอยู่เอาแหละเด็กเป็นผ้าขาวฮะคุณผู้ชมแต่ตามรายงานคือบริเวณแถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยคุณฝ้ายคุณลองดูดิคุณเห็นหัวดำๆไหม
อืม
เด็กฮะ
อืม
ยังวิ่งเล่นกันอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย คุณผู้ชม แล้วถ้ามันเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นจริงๆและไอ้ช่องพวกนี้เอาไปเก็บรถถัง แล้วภาพที่ออกมานี่ไงประเทศไทยทำร้ายอีกแล้ว
อืม
พลเรือนอีกแล้ว สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะมันก็เป็นแบบนี้ อีกจุดหนึ่งก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะอยากให้ดูเห็นมีการบอกว่าจุดนี้มันเป็นจุดเชื่อมต่อจุดเชื่อมต่อคือระหว่างบุรีรัมย์กับสระแก้ว
อืม
แถวแถวตาพระยาถูกไหมของสระแก้วเป็นจุดเชื่อมต่อกันเห็นบอกว่าตรงเนี้ยคุณผู้ชมฮะ ห่างจากหลักเขตที่ยี่สิบแปด สองกิโล ก็มีฐานทหารตั้งอยู่ในป่าเหมือนกัน นี่เป็นกล้องโดรนนะฮะอันนี้ขึ้นมาเต็มๆหน่อยสิฮะ
อืม อันนี้เป็นจุดที่สองแล้วนะคะ
จุดที่สองแล้วฮะจุดเมื่อกี้เนี้ยใช้
เอ่อ คนละที่
ใช้อาคารเรียนเป็นโล่มนุษย์แต่จุดเนี้ยห่างจากตาพญาห่างจากหลักเขตที่ยี่สิบแปด
อืม
สองกิโล เห็นบอกว่าก็ไปเจอฐานทหารของเขมรเหมือนกัน ฐานนี้ฮะ
เมื่อก่อนนี้มีกำลังพลมาอยู่ไม่กี่นายค่ะล่าสุดวันนี้ขนคนเข้ามาเต็มอัตราเหมือนกันแล้วก็มีการขุดคูเล็ตหลุมปืนกล แล้วเข้าใจว่ารอบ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 คูเล็ตอีกทีนึงนะเป็นสนามทุ่นระเบิด นี่จุดใหม่นะคะ อะไรเนี่ยอยู่กลางป่าเลยอะภาพนี้คือภาพบินโดรนขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าฝั่งบันเตียนมินเจยเมื่อสักครู่นี้อยู่ในโรงเรียนรอบนี้ถัดมาอยู่ในป่าแต่ว่ามีการขุดคูเล็ตเตรียมเอาไว้หมดแล้วสนามอะไรต่างๆหลุมปืนกลมีหมดแล้วอันนี้คือจุดที่สอง
อืม อีกจุดหนึ่งเห็นบอกว่าเป็นจุดที่ห่างจากฐานทหารไทยแค่เจ็ดสิบเมตรฮะใกล้หลักเขตเมื่อกี้หลักเขตที่ยี่สิบแปดใช่ไหมอันนี้ขยับมาฮะหลักเขตที่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอละหารทรายที่บุรีรัมย์
ขยับเข้ามาเรื่อยๆ
ขยับเข้ามาเรื่อยๆเลยฮะคุณผู้ชมใกล้กับเรามากยิ่งขึ้นไปอีกเห็นบอกว่ามีฐานทหารของเขมรกลางชุมชนอีกแล้วเหรอเนี่ยดูฮะ อ๋ออันนี้คือหลักเขต
หลักเขตยี่สิบเจ็ด ใช่คือแสดงว่าคือใกล้ชายแดนเรามากเลย
แล้วมาตั้งประชิดแบบนี้เลยฮะ แล้วก็บอกว่ามีนายทหารเฝ้าอยู่อดีตเนี่ยมีเฝ้าอยู่ หนึ่งถึงสอง นายเท่านั้นเองเพราะมันไม่มีเหตุการณ์อะไรเนาะแต่ล่าสุดเห็นบอกว่ามีการเพิ่มกำลังมาไม่ต่ำกว่าสิบนาย แล้วคุณฝ้ายคุณดูคุณดูฐานสิอันนี้คือหน้าตรงหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมหลักกิโลที่ยี่สิบเจ็ดหลักเขตหลังจากนั้นห่างเข้ามาลึกเข้ามาอีกสองกิโลปรากฏว่าไปเจอฐานปืนคออีกสองฐานขุดคูเหล็กอีกกลางชุมชนฮะ
อืม
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมค่ะเอ่อขยับแนวเข้ามาเรื่อยๆแต่วิธีเหมือนกันคูเหล็กกับหลุมปืนคอนะคะตอนนี้ขุดแล้วไม่กลบ ถ้าตรงไหนที่เราเคยไปร้องเรียนบอกว่าเธอขุดเข้ามาในฝั่งฉันบอกเดี๋ยวจะกลบเดี๋ยวจะกลบอันนี้ไม่กลบเพราะอยู่ฝั่งนู้นขยับเข้ามาอีกนิดนึงอยู่ที่หนองแวงละหารทรายคุณผู้ชมคะฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสองจังหวัดบันเตียนเมียนเจยกับอุดรมีชัยจุดสุดท้ายวันนี้ที่เราไปเจอห่างจากฐานไทยสามร้อยเมตรขุดคูเหล็กเหมือนกันแล้วก็พบว่ามีทหารกัมพูชาเดินลาดตระเวนอยู่ตลอดเขาบอกว่าไงรู้ไหมปรับปรุงฐานใหม่เห็นต้นไม้ที่โดนโค่นไหม
โอ้โห
โค่นป่าแล้วแล้วก็เอามาสร้างเป็นฐานเพิ่มเติมค่ะก็คือเสริมความแข็งแกร่งของฐานที่วันนี้เดิมที่อาจจะเป็นฐานเก่าเป็นตึกเก่าไม่ได้ใช้งานวันนี้ถึงเวลาใช้งานและโค่นต้นไม้นี่คือร่องรอยคูเหล็กนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามอุดรมีชัยของเราคือละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์หลักฐานที่ไล่ให้คุณผู้ชมดูตลอดแนวนี้คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าฮุนเซนไม่ได้จะสงบศึกจริง วันนี้สั่งทหารตัวเองอยู่นะทหารยังเดินลาดตระเวนเดินไปมาอยู่ในฐานสั่งทหารตัวเองเตรียมพร้อมตลอดเวลา
และดูฮะวันนี้ภาพที่ได้มาภาพขวามือนี่คือทหารที่ประจำการอยู่แนวหน้านะฮะ และขึ้นไว้ว่ารอออเดอร์ ของเราเนี่ยใช้คำว่ารอหน่วยเหนือใช่ไหม
อืม
รอหน่วยเหนือสั่งการอันนี้รอออเดอร์แบบพรีเมียม และถามว่ามีอะไรบ้างคุณผู้ชมฮะ มีแมกกาซีนปืนดูนะฮะขวามือมีปืน อาร์ เก้า ประจำกายมีปืนกลปืนคอและเท่านั้นขวามือฮะ เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี นี่คือแนวราบนะฮะฐานที่เขาขยับขยับกันเข้ามาและไอ้จุดรถถังเองก็ดี บี เอ็ม สองหนึ่ง เองก็ดีปืนใหญ่อัตราจรเองก็ดีปืนใหญ่ที่ได้มาจากจีนเองก็ดี วันนี้จะเป็นหน่วยที่ยิงสนับสนุนวันนี้เอาทหารเข้ามาขุดคูเล็ตขยับฐานสร้างถนนเติมกำลังเสบียง
อืม
แล้วดูทหารราบ วันนี้ดู ปกติแล้วนะการปะทะครั้งที่แล้วใช่ไหม วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาเห็นบอกว่าเป็นการปะทะแบบทหารน่ะ
อืม
ดูทรงแล้วนะ เหมือนไม่ค่อยทหารอาชีพแต่รอบนี้อาวุธยุทโธปกรณ์
อืม พร้อมมาก
วิ แนววิธีการรบ หลายๆคนวิเคราะห์ว่าพร้อมมากๆนะและดูแบบเป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นกับการรบในครั้งนี้นะ
อืม